เกือบ2 โล ถ้าจำได้ตอนนั้นได้โล8วิ่งไปอย่างเงี้ย
หมึกใหญ่หมึกใหญ่ ใหญ่ไหมพี่บอย3 โลอ่ะ
โดนแล้วเนี่ย
อุ้ยมาสองตัว
พี่ตามมาตัวใหญ่ ไปหย่อนเร็วมึงตัวใหญ่ไป พี่ตามมาบานเลยพี่ตามมาบานเลย
วุ่นวายว่ะ
เทียบเลย
มีกระช้อนนั่นติดขวดเดียวอ่ะ
ช้อนเปล่า
เอาช้อนหน่อยเดี๋ยว
เดี๋ยวบ้างพี่
โดนหมึกใหญ่หมึกใหญ่หมึกใหญ่ เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เดี๋ยวอยู่ช้อนเลย ไปโดนแล้ว
หมึกใหญ่หมึกใหญ่ หมึกใหญ่หมึกใหญ่
พี่หย่อนไปใหม่ตีไปใหม่หย่อนไปใหม่ เดี๋ยว
ตัวอ้วนเลย
ขอเคลียร์ของนี่
หมึกใหญ่หมึกใหญ่หมึกใหญ่วุ่นวายวุ่นวายวุ่นวาย วุ่นวายวุ่นวาย
เอาโยนใส่นี่เลยพี่
ช้อนหน่อยช้อนหน่อยเดี๋ยวหลุด
ยกเลยยกเลย
เดี๋ยวเกี่ยวได้นะ
เฮ้ย
ติดนิดเดียวอ่ะ
ยกหน่อยยกหน่อยยกหน่อย
ยกเลยพี่ยกขึ้นมา
ยกเลยวู้ใส่ดีใส่ดี ใส่ดีใส่ดี
แม่งสูงมาเลยเนาะ ตามมาหย่อนไปใต้นั้นไม้แรกอ่ะมันวิ่งออกมาเลย
ตามมาจับหมดเลยพี่
จับหมดเลยเนาะกินดุเนาะ เรื่องเลยมี
ตัวแรกของผมนั่นแหละที่แบบไซส์
ปล่อยลงไปอีกไอ้ ตะกั่วมันไม่หนัก ตะกั่วไม่หนัก
โดนอีกแล้ว
โอ้ยโดนอีก
รอตามแล้วเหรอ
หย่อนไปเลยผมอยู่แถวนี้แหละ ไอ้หน้าหมึกใจดีอะ
โดนโดนโดนไต่โดนไต่โดน ใส่ดีใส่ดี
ใจดีครับ
ตามปลา
10 โลอ่ะตัวเนี้ย
30พี่
30เหรอ
30
มีตามเอาดูด้วย ใส่ตะกั่วไปอีก
ของผมอ่ะ
ใส่ไปอีก
3.5 นะ
ได้ 3.5 เลย 3.5 เลย
ไข่อะไข่
โอ้โห
นั่งหลุด พี่เก็บก่อนเดี๋ยวพาขึ้นไปใหม่ เอาโดน
โดนโดนเห็นไหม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 
ยอต่อยอต่อ
เบรกอ่อนไปเบรกอ่อนไป เบรกอ่อนไป
ใช่เอาใช้ยิงดึงอยู่นะ
ได้ หย่อนได้เลยพี่ตรงนี้เป็นกองพี่หย่อนได้เลย ยกเลยยกเลยไม่ต้องช้อนยกเลย
ถ่ายรูปไหน
โอ้โหเฮีย เฮียเอ้ยหลังคาทะลุเลย
ไม่เป็นไรตกเลย
มันกินข้างหน้านี่เอง
เออ
เป็นกองพี่ข้างหน้าเราเนี่ย ไปปล่อยจมหน้าดินเลยไม่ถึงรอบสาย
มาดีมาดี
โดนแล้ว จับเหรอจับเหรอ
จับยิง
นี่ไง
เดี๋ยว
บืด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 หมึกใหญ่หมึกใหญ่หมึกใหญ่
โอ้ยตัวใหญ่เฮ้ยไปโดนแล้วเว้ยไปโดนใหญ่แล้ว
เอาโดนกันทุกคนแล้วครับตอนนี้
แล้วก็สามารถ
โดนโดน
เปีย
โดน
ตึงเปีย
10 โลครับตัวนี้10 โล
ยกเลยยกไปยกเลย
10 โลครับตัวนี้10 โล
บีบคอบีบคอน้ำออก
ขาดไหมเงี้ยโอ้ย ไม่ตักดีกว่า มีครับผมวาง ข้างหลังนะ
สวิงช้อนดีกว่าพี่หัวเรือ ไปเอาหมึกไปเก็บแล้วสวิงช้อนพี่เขาแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวผมเก็บ
เอาไว้
ช้อนตูดนะพี่ช้อนตูด
ดูไซส์ทุกคน ไซส์นี้ทั้งนั้นเลยนะ
ขอยันซ้ายนั่นแหละ ลองตีเข้าไปใหม่พี่ตีเข้าไป สายหน้าตกอะ โคตรตึงผมนี่ปล่อยไปแล้ว2 ตัว
ปล่อยพี่ปล่อยไม่ต้องกลัวถึงติดพื้นอ่ะ
ตรงนี้ไม่ค่อยมีหินพี่ลองมองเลยค่ะ มีแต่ดำๆข้างหน้าพี่นะ ไอ้ตีทำไม มานะตัวใหญ่ใหญ่กว่านะก่อนนะ
ใหม่ดีกว่า
เรือใครน้ำมันรั่ววะเนี่ย
ช้างน้ำมันรั่วอีกแล้ว
ไม่ไล่เขม่าเลยพี่
ดำปีเลย ต้องถอด
ต้องวนขึ้นไปใหม่วะพี่
ฮะ
ตีนะเดี๋ยวขอวนขึ้นไปใหม่
อะไรนะ
ต้องถอดข้างหน้าอันนี้ปะ
ไปเก็บ
ถ้าใส่3.5ต้องถอดปะ
ถอดถอดถอด
พี่เดี๋ยวเก็บก่อนดีกว่า ขึ้นไปใหม่
มีไหมถอดออกเลย
แล้วใส่นี่ตัวเดียวหรือว่าสองตัว
ใส่ไปเลย 3.5 ป่ะ
ใช่
ขอมั่ง
อย่าไปกินอย่าไปกินแล้ว
เบาเหมือนกัน
ใช่ป่ะ 3.5 ป่ะ
ใช่แหละ
ตัว5-6 ขีดขึ้นนะ
วันของเขาวันนี้วันของเขา
มันต้องมีจังหวะ
มันต้องมีจังหวะใช่ไหม
ตกยังไงมี
เจ๊กเจ๊กเจ๊กใช่ไหม
จิกปลาไม่กินนะครับทุกคนเปลี่ยนมาเล่นหมึกนะเฮ้ยไซส์ดี
ธรรมดาอยู่แล้ว
ลากไปเลยนะแค่ดึงไปเลยนะเห็นเลยรู้
ตัวโคตรใหญ่อะ
ตักไหม
น่าจะได้
ติดปะ
ระวังนะระวังนะระวังคันหักนะ อี หมึกสีชังนะเนี่ย ปวดแขนนะ <laughs> ปวดแขนดิ
ยังดีกว่านะทองนะทองไซส์ไหนก็บอกใหญ่หมด
ตัวใหญ่ไหมพี่เมื่อกี้นะ
ใหญ่ใหญ่โอ้ยสายดีสายดีสายดี สุดหล่อในทีมของเรานะครับตอนนี้ทุกคน
เกินหน้าเกินตาเนี่ย
กดอยู่คนเดียวกี่ตัวแล้วเนี่ยเป็น10แล้วมั้ง
ตัวที่18แล้ว
18เหรอ
หนวดเดียวดิ
นี่ใหญ่ว่ะเดี๋ยว
ได้2หนวด
ผมช่วยมิน
ระวังระวังระวังมันหลุด เฮ้ยหมึกตัวผู้นี่ หมึกตัวผู้เนี่ย
ทำไมอ่ะ
มีหนวดอ่ะ
เอาหัวหนวดทาง
โอ้โหแม่งยิงมีทำกันได้เหรอ
หลุดพอดี
พอดีเลย ไปพี่ตีไป
หมึกไซส์ดีก็มีนะครับที่สีชังไม่ใช่มีแค่แสมสารนะ
อย่างนี้ผมก็
นี่นะทุกคนดู ไซส์ดีไซส์ดีไซส์ดี
เบิ่มเบิ่มทั้งนั้นเลย
มันเบิ่มอ่ะ เห็นไหมถ้าลงถึงพื้นมันจะ โดนเลย
เอานี่ไงเฮ้ย ทิ้งไว้เฉยๆมันก็กิน
โอ้ดูตัวดิ
แค่นี้อันนี้คือ
มาแล้ว
ไต่ก็โดนครับไต่ก็โดนครับ ในระหว่างที่ผมนั่งต่อสายอยู่นะ ก็ วุ่นวายอ่ะ
เก๋าวิ่งอ่ะ
เหมยดองว่ะ
ไอ้ดองไหวดอง ไอ้ดอง ขาเคนเนี่ยเจอดอง
บอกแล้วเจอมือขาเคนวู้เจอดองเว้ย ตัวเลขของปีครับทุกคน
กระเบน เต่าว่า
เต่าเหรอวะ
ตึงออกมาแล้วเนี่ยอ้วนเป็นถังเลยอุ้ย
โอ้ยดอง ไอ้ดอง
อุ้ย2 โลนะพวก
ไอ้ดอง กูหมั่นไส้วะ ไอ้ดอง
ทำประหลาด มานี่ พี่เดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้าผมเดี๋ยวช้อนตูดให้
ตามมาไหมเนี่ย
ไม่มี
มันต้องอยู่เป็นคู่สิ
พี่เดินมาหาผมก็ได้เดินมา
โอ้ย
มามามาเลยมาเลย โลกว่าแล้วโลได้ ไปเลย
มันได้ขนาดนี้
วู้สะใจเว้ยสะใจเว้ย สะใจเว้ยทุกคนเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อน
มีความสุขไหม
มีความสุขมากมันเป็น หมึกกระดองตัวแรกของปีนะครับปีนี้
โกนหัวมันบ้างไหมเนี่ย มันต้องมีคู่ดิ
มันเป็นตัวที่แบบว่า โคตรพ่อโคตรแม่หมึกอะ
ให้ถ่ายรูปให้ไหม
ถ่ายรูปพี่ถ่ายรูป
ตีแช่บ้างเผื่ออีกตัวมันยังอยู่คู่กัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อนนะครับทุกคน
เดี๋ยว
ผมขอถ่ายรูปด้วย
คนดู
อุ้ย หนึ่งสองสาม
เอาละถ่ายรูปพี่
หนึ่ง ถ่ายรูปนะโอ้ยปุ๊บ ตัวใหญ่ว่ะ โอ้ยมันเริ่มเลยว่ะไข่
ใหญ่ปะ
โอ้ยโดนเลยกระดองอีกแล้ว
หินหรือเปล่าหินหรือมือ
หนึ่งสอง
แข็งโป๊กเลยพี่
โอ้ย
หินเนี่ย
สวย
ทุกคนดู
เดี๋ยวก็หลุดหลุดแล้ว
มุมนี้บ้าง
ค่อยๆสาวมาพี่เผื่อหมึกตาม
โอ้โหสวยงาม
แล้วพี่ปล่อยลงบ่อบีบคอปล่อยลงบ่อเลย
2 โลมั้งตัวนี้
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ
โลกว่า
ตอนนั้นพี่เคยได้อยู่เหมือนกันน่ะแต่ใหญ่กว่าพวกหน่อยขอโทษด้วยนะ
อ๋อขอโทษครับพี่ ไม่เป็นไรพี่ผมยอมรับ
ไม่แต่อยากถึง
ไม่ยอมกันเลย
ไม่ยอมเลยอะ กะจะไม่เกิดเลยอ่ะ
แม่งภูมิใจยิบหาย
หมดแล้วหมดแล้วพี่กราฟหมดแล้วพี่กราฟ
ตกคาเคนได้ เหยื่อตัวโคตรใหญ่เลย ก็เป็นหมึกรวมๆนะครับ วันนี้ ลงเรือไต่ไปสีชังนะครับ
ครับผม ยอดแล้ว
โคตรหมานะวันนี้
นี่ไปลอยตีมาเลย
ได้เอ็นซีด้วยทุกคน นี่สองตัวแล้วก็ตีขนนิดหน่อย
หมดแล้วตกหมดแล้ว หมดแล้ว
อามีนสุดหล่อในทีมของเรานะครับ
ไปเอาท้ายน้ำมือมา เมื่อวานสับประหลาด8 โลพี่กราฟ